สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับ after n e w ข่าวนะครับล่าสุดนะครับคุณเบสคำสิ่งนะครับนักแสดงชื่อดังและยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับได้ออกมาชี้แจงข่าวนะครับคุณสมรักษ์คำสิงนะครับซึ่งเป็นพ่อของคุณเบสนะครับอดีตนักชกเหรียญทองโอลิมปิกนะครับของประเทศไทยเรานี่เองนะครับ นะครับก็ได้แจ้งข่าวด่วนนะครับว่าคุณสมรักษ์นะครับเข้าโรงพยาบาลนะครับเส้นเลือดในสมองตีบไม่มีแรงซีกซ้ายนะครับล่าสุดนะครับยังอยู่ในห้อง ICU นะครับล่าสุดนะครับคุณเบสนะครับก็ได้โพสต์ข้อความนะครับในเบสคําสิง์นะครับก็มีใจความว่าตอนนี้พ่อบารเข้าห้อง ICU นะคะสำหรับใครที่ติดต่อพ่อไม่ได้โทรศัพท์พ่ออยู่กับเบสค่ะเนื่องจาก เมื่อเช้าพ่อมีอาการไม่มีแรงซีกซ้ายจึงพาพ่อมาโรงพยาบาลและตรวจอย่างละเอียดสรุปได้ว่าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบข้างขวาเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอพ่อเลยไม่มีแรงซีกซ้ายค่ะและพ่อต้องนอนดูอาการที่ห้อง ICU ไปก่อนค่ะเพื่อให้หมอดูอาการอย่างใกล้ชิดซึ่งตอนนี้พ่อบาสก็หลับอยู่ตั้งแต่ถึงโรงพยาบาล ถ้าอาการคืบหน้าอย่างไงเบสจะมาอัปเดตนะคะขอให้พ่อหายไวๆเบสรักพ่อรีบกลับมาสร้างเหมือนเดิมเลยเบสจะรอพ่อตื่นมาคุยกับเบสนะรักและเป็นห่วงมากๆสู้สู้นะพ่อรออยู่หน้าห้องนะแล้วก็เป็นรูปหัวใจนะครับก็สำหรับชาวแฟนคลับของคุณสมรักคำสิงนะครับหรือว่าแฟนคลับของคุณเบสนะครับก็ส่งกำลังใจให้ คุณสมรักทำเสิ่งได้นะครับเป็นกําลังใจให้นะครับให้หายไวๆนะครับหลกลับมามีสุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องและที่สาคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องช่องนะครับสําหรับวันนี้อาร์ตเตอร์นิวข่าวนะครับก็ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ